โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมกลับมาเล่นเกม Mega Bomberman นะครับ EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วครับ แล้วก็จะจบเกมนี้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะชนะบอสแล้วจบเกมนี้ได้ไหมนะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเค ลุย อุ้ย โอ้โห โดนเครื่องจักรหมุน โอ้ย โอ้โอ้ย ร้อน โอเค ตายหมด เอาตรงนี้ไม่เหลือละ โดนระเบิดผมหมดละ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลย ผมต้องหาไข่จิงโจ้ไว้ก่อนน่ะ รู้สึกอุ่นใจกว่านะครับ เออ นี่แน่ โอ้โห โอ้โห ใจเย็นๆ พ่อคุณ โอ้โห กันไว้ก่อน นี่แน่ ตรงนี้ดูน่ากลัวสุดแล้ว ระเบิดเยอะๆเลย นี่แน่ โอเค เรียบร้อย เคลียร์แล้วนะครับ น่าจะไม่มีปีศาจตัวไหนละ มีแต่เรา โอ้โห อะไรกัน โอ้กระตุกด้วย สงสัยมอนเยอะครับ จัดการเลยดีกว่า โอ้โห เออ เรียบร้อยไหม เอ้า โอเคหมดละ ใจร้ายมากเลย โอเคครับมาเรื่อยๆ อุ้ย อ๋อเมื่อกี้ปีศาจเขายิง missile ผมยังไม่ได้กดระเบิดเลยอะ โอ้กำไว้ก่อน โอ้โหเกือบไป เฮ้ย โอเค นี่ ตัวเมื่อกี้ปล่อยไปก่อนนะครับ โอ้ยร้อน หัวใจอ๋อ โอเค ยิงอยู่นั่นแหละนี่แน่ โอ้โหเมื่อไหร่จะเจอบอส โอเค เคลียร์ อึ๊บ เคลียร์ โอ้โห โอ้โห โอเค เริ่มยากแล้วครับ ผมชักไม่แน่ใจแล้วผมจะเล่นผ่านไหม โอ้ย เออ โอ้นั่นน่าจะเป็นประตูสุดอ่ะใคร อึ๊บ โอเค สบายใจแล้วโอ้โหมาตอนสุดท้ายเลยอ่ะ แล้วเป็นสีที่ผมชอบที่สุดด้วย นี่น่าจะเป็นประตูสุดท้ายแล้วครับน่าจะต้องเจอบอสละ โอเคงั้นเราไปเจอบอสกันนะครับเราไปลุยกันเลยครับ มาแล้ว มาเลย โอเค เรียบร้อย มีอะไรอีก โอ้โห หุ่นยนต์เหรอ หุ่นยนต์มังกร โอ้โห อยู่ข้างบนนี่แหละ น่าจะปลอดภัยสุด นี่แน่ นี่แน่ รีบๆตายสิ เร็ว รีบๆตาย นี่แน่ นี่ โอ้ย โอเค เดี๋ยวยังไงต่อ จบหรือยัง จบเถอะ โอ้โห ยังไม่จบอีก โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย นี่แน่ สองละ เอา โอ้โห กระโดดหลบได้ด้วย สาม สี่ เรียบร้อย จบหรือยัง จบได้แล้ว เรียบร้อย เอา ไป จิงโจ้ไปด้วยกัน เอ้า ทำไมล่ะ ไปไม่ได้เหรอ ไปเร็ว ไปด้วยกัน ไม่ไปเหรอ ไปเร็ว ไปด้วยกัน นั่งได้เร็ว จะระเบิดแล้ว โอ้ย จิงโจ้ โอ้โหย ผมว่ายานน่ะ มันขึ้นได้แค่คนเดียวครับ แล้วจิงโจ้ไปด้วยกันเนี่ย ยานเลยไปไม่ได้ จิงโจ้เลยเตะเราออกมาครับ แล้วจิงโจ้ก็ยอมตายไปกับด่านเมื่อกี้นะ สงสารจิงโจ้มากเลยอ่ะ โอเคนะครับ ผมเล่นเกมนี้จบแล้วนะครับ ก็ ตอนจบ เสียจิงโจ้ไปนะครับ ก็สงสารน้องมากเลย แต่ก็สนุกมากครับเกมนี้ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในเกมต่อๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งภาพนี้ไว้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จบแล้ว